เดินไปพ่อถ่าย
ตอนนี้อากรมา ที่ วัดพันท้ายนะครับ โอ้เข้าป่ามาแล้ว ได้ยินเสียงอะไรร้องด้วย ตอนนี้นะ
บอกว่า เจมบอกเพื่อนด้วยเหรอ
ถ้าเจองูบอกเพื่อนๆด้วยนะ
ใช่ครับ
ไปเลยโหเสียง จิ้งหรีดหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
จิ้งหรีดร้องหรือเปล่า
ยิ่งแรงร้องหรือเปล่า
เดินไประวังโห มีทางแยกไปตรงนี้ด้วย
เนี่ย
ใช่แล้วก็มีทางแยกไปตรงนี้เดี๋ยวทางนี้ดีกว่า นี่ออกโค้งขวาแล้วออกนี่เลย ไปเดินไปโอ้ ตอนนี้เมื่อยขาแล้วนะครับ
มีไฟป่า
เป็นอะไรเป็นป่า
ใครเป็นป่าไม่ให้ฝนตกเข้ามา
เหรอ โอ้โห นานๆได้ออกจากบ้านทีเป็นอย่างนี้ครับ เดินไปเดินไป
มันยังไม่ระวังตก ครับ
มีอะไรด้วย มีน้ำด้วยเหรอ
มีทางตัน
เหรอ
ทางออกแล้วอ่ะ
นี่ไง เดินมา
ไปทางใครนะ
ไปทางไหน
ไปทางนี้
ทางนี้เลยเหรอ
ใช่ ทางนั้นบอกว่าเขาไม่ให้เข้า
เหรอ
ใช่ ทางนี้เลี้ยวทางนี้
โอ้
มันนี้ไม่ถึงวันนี้ไม่มีน้ำอ่ะ
น้ำหมดแล้ว
ถ้าถึงน้ำหมดแล้วอ่ะ
ก็ ฝนมันไม่ตก เดี๋ยวขวาออก นี่เลี้ยวขวาไปเลย
เดี๋ยวนี่
เลี้ยวตรงไปนู่น ตรงไปนู่นเลย
ถึงวันนี้งูไม่มา
อะไรนะ
ถ้าถึงวันนี้งูไม่มา
งูไม่มีเลยนะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
น้ำมันแห้งไง เจ้าของเล่นก่อนทิ้งนะ
อะไรอ่ะ แม่ อะไรตายอ่ะ แม่ อ๋อลูกอะไรอ่ะ ตรงนั้นแหละ พ่อครับ
ครับ
นี่เราไว้ถึงแล้วเหรอ
ใช่
ครับตอนนี้เราไว้ ถึงแล้วเย้ เราถึงแล้วเหรอ
นี่มีอะไร มีนกด้วยอยู่ในน้ำอ่ะ เห็นนกป่ะ หายไปแล้วนก อย่าก้มลงไปอย่าไปจับอย่าไปจับ
โอ้ยขี้เลย บอกว่าอย่าจับอย่าจับ
คุณนะ
ตอนนี้เราถึงแล้วเย้
ถึงไหนแล้วตอนนี้
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
อุ้ยนี่นกก่อนนก เห็นไหมนะ
เห็น
อย่าไปจับนะอย่าไปจับนะ ดูเฉยดูเฉย
ไปแล้วอ่ะ
นู่นไงเดินอยู่
เดินอยู่ รอกินปลา เดี๋ยวล้ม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  อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
กลายเป็น40,000แล้วถ้ามาเติมให้เป็นหลักพันจะเป็นหมื่นนั่นเองนะครับกลายเป็น
อยู่ที่นี่นะ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ไปทางนี้ทางนี้
เอาแล้วขณะนี้ยอดมาที่ 41,200 บาทสแกนไหม
เลี้ยวเลี้ยว
ก่อน
เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่
ออกไปนะเดี๋ยวรถมานะ
ไปเดินไปเดิน
ตามมือ
เปิดก๊อกน้ำล้างมือก่อน
เดี๋ยววิ่งออกไปมันมีรถมาแล้วตรงข้างนอกเป็นถนนแล้ว รอก่อนเลย
นี่นะ เป็นเรือกับเรือโบราณ
หนูมานี่ลูกหนู
ไปล้างมือก่อน
แดดร้อนอ่ะ ร้อนไหมร้อนอ่ะ
ล้างมือก่อน หิวน้ำอีกแล้ว
ยิ่งเย็นยิ่งเองนะ เงินยิ่งได้ไหล ก็ดีครับก็จะได้มีเงินสร้างเรือได้เร็วๆกดง่ายโอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าโอ้โหเหลือเชื่อครับ เอาครับโชคดีร่ำรวย
โอ้มีหอนาฬิกาใหญ่ได้นะหอนาฬิกาใหญ่
ครับรับ ครับเงินแสนเงินล้านเข้าบ้าน ครับขณะนี้ยอดเงินมาแล้วนะครับ
พ่อเอ็น
41,220 200 บาทด้วยนะครับ
ขอดูแม่ขอดูหนูอยากเดินหนูอยากเอาขนมมา
40,000นะครับ 41,200 บาทนะครับ
เดี๋ยวไปกินยา เห็นไหม เราไปกินยา
ครับ ยอดขณะนี้ขยับมาที่ 41,200 นะครับ สรุปแล้วนะครับ2 วันนี้ยังไม่สรุปชัดเจนนะครับ
เต้นแบบไปรถแห่
โอ้มีเรือใหญ่ด้วย
ตอนนั้น
เรือสุพรรณหงส์เหรอ หอนาฬิกาตอนนี้นะ
ก่อน เดี๋ยวรถจะมา
ขณะนี้ยอดรวม2 วันไปแล้วนะครับ 53,350 นะครับ
ตอนดูเอ็กซ์ข้างหน้า
ยอดเมื่อวานกับวันนี้รวมแล้วขณะนี้นะครับ
ใช่ไม่ใช่กระบะ
นั่นมันดีแม็ก
53,350 ครับครึ่งแสนแล้วครับ2 วัน ก็เป้าของเราคิดว่า100,000ของการเกิดขึ้นในแต่ละเดือนคงไม่ใช่เรื่องยาก แต่จะไปสูงสุดเท่าไหร่นั้นให้อยู่บนศรัทธาของประชาชนนะครับ
กระบะ โอ้นี่หอนาฬิกานะหอนาฬิกา
วันนี้มานะครับทะลุมาที่ 41,200
ไม่ใช่เว้ยมันเป็นเรือ
เรืออะไรอ่ะ
นะคะ
อ๋อเรือพระที่นั่ง
ที่ รถมา
จำลองเข้าซ้ายเลย ระวังรถ
รถมานี่ข้างหน้านี่เออ รถมารถมา ทางเลย รถเหยียบแตกเลย
ไม่ได้มา ไม่ได้ขึ้นไปบนนั้นเลย
เอาละครับขณะนี้ยอดมาที่ 41,200 นะครับใครจะร่วมบุญก็ได้
ไปไป
พระที่นั่งเอกชัยที่พันท้าย
นะครับ
เออ
สถาน